ใครกำลังมองหาที่เที่ยววันธรรมดากันอยู่บ้างคะ ขอแนะนำมาเที่ยวที่นี่กันเลยค่ะ ชุมชนคลองบางหลวง การเดินทางมาก็สะดวกสบายด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน มาลงที่สถานีบางไผ่ ทางออกที่ สี่ เพชรเกษม ยี่สิบ หลังจากนั้นก็เรียกพี่วินหรือเดินไปใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็จะมาถึงวัดทองศาลางาม มาไหว้พระขอพรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลกันก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อไปยังชุมชนคลองบางหลวงได้เลย ที่นี่จะมีสินค้าที่ระลึกมากมายให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเลือกหาเพื่อนำไปฝากญาติมิตรและเพื่อนฝูงกันค่ะ จะเดินช้อปปิ้งกันเพลินๆหรือจะมานั่งชิลๆที่นี่ก็ตอบโจทย์นะคะ ชุมชนคลองบางหลวงแห่งนี้จะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ มาทำกิจกรรมกันอย่างเช่นวาดภาพระบายสีและงานฝีมือต่างๆ และหากมีนักท่องเที่ยวคนไหนต้องการนั่งเรือชมบรรยากาศสองฝั่งคลองที่นี่เขาก็มีบริการเช่าเหมาเรือหางยาวนะคะ ส่วนใครเป็นสายถ่ายภาพเช็คอินและลงสตอรี่ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ